สมาชิกในกลุ่มสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยท้าไปยังกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งออกรายการสดแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องเลือกตั้งนะครับหลังพยายามเอาเรื่องกับช่อง สิบเอ็ด ที่มีการถ่ายทอดสดการเสวนาเลือกตั้งคือทางออกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นางสาวพวงทองภวัคคพันธ์อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยเรียกร้องไปยังนายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งย้อนกลับไปเปิดเทปอภิปรายทั้งหมดของสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยเพื่อหาข้อเท็จจริงว่า มีเนื้อหาช่วงใดที่ระบุให้ประชาชนเลือกพรรคการเมืองใดหรือเนื้อหาที่ระบุว่าพรรคการเมืองใดดีกว่าเพราะการเสวนาของสปป.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมมีเนื้อหาสำคัญถึงกลุ่มต่างๆที่พยายามผลักดันให้มีนายกรัฐมนตรีที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญรวมถึงการที่กลุ่มกปปส.ละเมิดกฎหมายส่วนประชาชนจะตัดสินใจเลือกพรรคไหนย่อมเป็นเรื่องการตัดสินใจของประชาชน การที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าในวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้จะทำหนังสือสอบถามรัฐมนตรีที่กำกับดูแลช่อง สิบเอ็ด กรณีมีเทปบันทึกการอภิปรายของนักวิชาการสปป.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เนื่องจากสร้างความสับสนให้แก่ประชาชนและเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลนั้น ขอตั้งคำถามต่อนายสมชัยนะครับว่าที่ผ่านมานายสมชัยได้พยายามวิจารณ์การกระทำของม็อบประชาธิปัตย์ที่ขัดขวางการเลือกตั้งทำให้กกต.ไม่มีความหมายบ้างหรือไม่ เช่นเดียวกับการเสนอนายกมาตรา เจ็ด ก็เป็นการทำลายความชอบธรรมในการดำรงอยู่ของกกต.โดยตรงทำไมกกต.จึงไม่วิจารณ์และยืนยันในอำนาจด้วยการจัดให้มีการเลือกตั้ง และหากนายสมชัยเห็นว่าการอภิปรายของสปป.มีปัญหากกต.ทั้งคณะรวมทั้งที่ปรึกษากฎหมายของกกต.ควรมาดีเบตกับสปป.เรื่องหลักนิติรัฐนิติธรรมและหลักประชาธิปไตยโดยถ่ายทอดสดออกทีวีโดยตรงเพื่อให้ประชาชนนั้นหายสับสนแทนที่จะใช้อำนาจไปเล่นงานเจ้าหน้าที่ที่เผยแพร่ข้อมูลครับ